อย่างเอกสารชิ้นแรกนะท่านประธาน แบบสอบสวนเรื่องราวทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ ท่านจะให้เจ้าหน้าที่
ท่านท่านประธานคะ ท่านประธานคะ ขอประท้วงค่ะท่านประธานขอประท้วงผู้อภิปรายข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเอาเอกสารขอคือเอกสารต้องเอาลงนะคะท่านใช้คำว่า โอ้โหดิฉันไม่อยากจะอ่านเลยคือฉันไม่เข้าใจค่ะ
เอาขึ้นใหม่ดิเอาขึ้นใหม่
คุณคุณคุณโรมคะท่านท่านท่านผู้อภิปรายท่านสสโรม วัน
ทางสื่อเอ่ยทางโสตเอาขึ้นใหม่ดิ
ท่านไม่ควรอนุญาตให้ให้
โสตเอา ผิดตรงไหน
อ๋อมันมีคำพูดค่ะ มากกว่ามากกว่าอกตัญญูอีกซึ่งคือไม่เข้าใจว่า
ท่านประธานผมว่าผู้อภิปรายผู้
ท่าน จะอภิปราย
ผู้ประท้วงน่าจะมีปัญหาสุขภาพ
ประเด็นประเด็น ท่าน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 โรมคะ คือท่านจะอภิปรายเนี่ยท่านต้องมีจริยธรรมด้วยนะคะดิฉันยังอยู่ในข้อบังคับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเพราะดิฉันมองเห็นว่าท่านเองเนี่ยไม่มีจริยธรรม ท่านเอาสิ่งที่เป็นความเห็นของท่านไปตัดสินคนอื่น
ท่านประธานครับ เรียนท่านประธาน
ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องแล้ว
ท่านประธานคะขอประท้วงค่ะ
ไม่ไม่ ท่าน
ดิฉันรพัฒน์สอนค่ะขอประท้วงผู้ประท้วงค่ะ
ไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
นะคะข้อบังคับที่เก้าค่ะท่านประธานต้องควบคุมนะคะ
ครับ ครับครับ
ผู้ประท้วงเนี่ยพยายามหลายครั้งหลายคราที่จะหยุดยั้งนะคะหรือก่อกวนการอภิปรายของท่านรังสิมันต์นะคะ ที่ผ่านมาท่านประธานเองเนี่ยก็ได้วินิจฉัยไปหลายครั้งแล้วว่าการอภิปรายเนี่ยผู้อภิปรายจะต้องรับผิดชอบในส่วนของเนื้อหาและการเอ่ยพาดพิงต่างๆนะคะครั้งนี้เองดิฉันก็คิดว่าพอสมควรแล้วค่ะท่านประธานให้มันเดินต่อได้นะคะเราเสียเวลากับเรื่องพวกนี้มามากแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ท่านประธานคะ
ท่าน ท่านวิป ท่านประธานวิปช่วยดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวเวลาไม่พอนะครับ เชิญท่านรังสิมันต์ต่อเลยครับ นะครับผมวินิจฉัยให้ท่านรังสิมันต์พูดต่อครับ แล้วก็สไลด์เอาลงได้แล้วครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
เอาลงได้คือได้
ผมยินดีอยู่กับท่านประธานทั้งวันวันนี้นะครับ